ใช่ครับ ก็คือพวกที่ test anti cancer เอาอะไรไป test เอาสารที่ test มาจากสกัดมาจากต้นไม้หรือว่าสังเคราะห์ขึ้นมา ก็จะละลายในตัวเนี้ยเป็น stock solution ไว้แล้วเดี๋ยวค่อยไป dilute ลงหลุม แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาเลี้ยงเซลล์มะเร็งใน DMSO นะ <laughs> เขาเลี้ยงใน aqueous เนี่ยแหละครับ เป็น media เฉพาะของเขา แต่ว่าตัวยาเนี่ยเขาจะละลายไว้ใน DMSO อ่ะ ทีนี้มาดูสรุป สรุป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  อีเทอร์มีอะไรบ้างนะครับ ปฏิกิริยา นี่คือสรุปปฏิกิริยา แน่นอนก็จะมี Williamson ether synthesis นะครับ เตรียมแอลคอกไซด์ขึ้นมาโดยการใส่แล้วแต่เลยโซเดียม0โพแทสเซียม0หรือจะใส่โซเดียมไฮไดรด์ก็ได้ เสร็จแล้วก็เอา alkyl halide มานะครับ กลไกของปฏิกิริยาก็จะเป็นแบบ SN2 ปุ๊บปุ๊บเฮไลด์หลุดออก ก็ได้อีเทอร์แล้วนะครับ หรือเราอาจจะเตรียมจาก alkoxy mercuration ก็ได้ ก็คือทำปฏิกิริยาเหมือนกับที่ทำกับอัลคีนเลย แต่ไม่ได้ทำในน้ำมาทำในแอลกอฮอล์แทน ถ้าทำในแอลกอฮอล์ปุ๊บ คนที่จะขึ้นไปเกาะมันจะเป็น OR แทน มันจะไม่ใช่ OH แค่นั้นเองครับปฏิกิริยาเดียวกันเป๊ะเลย แต่ทำในแอลกอฮอล์ ทีนี้อันนี้มันต้องมี 2 ขั้น เพราะมันต้องมีโซเดียมโบโรไฮไดรด์มาเพื่อมา remove ตัว mercury ออกจากโครงสร้างด้วยนะครับ ทีนี้เมื่อเตรียมแล้วอีเทอร์ทำปฏิกิริยาอะไรได้บ้าง อีเทอร์ทำปฏิกิริยาต่างๆก็คือ สามารถแตกอีเทอร์ออกได้โดยใช้ HX นะครับ ตัวนี้ก็เราก็คุยกันแล้วว่าการแตก bond ตัวนี้ก็คือแตกตามอะไร ตามโครงสร้างของอีเทอร์ ถ้าตัวนี้เป็น primary ตัวนี้เป็น secondary นะอีเทอร์เนี่ยอยู่ในกรดใช่ไหมครับ อันนี้เรียกว่าอยู่ในกรดถูกไหม ถ้ามันอยู่ในกรดปุ๊บ มันก็จะถูก protonate ก่อนเลย เสร็จแล้วถ้าเกิดว่ามันมี primary กับ secondary X ลบจะทำปฏิกิริยาแบบ SN2 ครับ เข้าไปตรงที่ primary แล้วก็คลิกตัวนี้ออกให้เป็นแอลกอฮอล์ฝั่งด้านซ้ายก็จะกลายเป็น alkyl halide แทน ในทางกลับกัน ถ้าเกิดว่าตัวนี้เป็น tertiary กับ primary สมมติ อ่ะ พอโดน protonate ปุ๊บ ถ้าเป็น tertiary ปุ๊บเนี่ย tertiary มันจะเกิดเป็นลักษณะของ SN1 type ก็คือมันจะแอลกอฮอล์จะหลุดออกไปก่อน แล้วก็จะได้เป็น tertiary carbocation C บวกแบบนี้นะครับ แล้วเฮไลด์ถึงค่อยไปจุ๊บ โอเค คือเมื่อไรก็ตามที่มี tertiary ให้แตกฝั่ง tertiary เป็น tertiary carbocat ออกมาก่อนครับ เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น alkyl halide ต่อไป แต่ถ้าเป็นมี primary อยู่แล้วไม่มี tertiary ก็ทำ SN2 มานะครับ ที่พูดเนี่ยคือเป็น major product นะ หมายถึงว่าเป็น major pathway แต่เวลาทำจริงมันได้ทั้งสองตัวเสมอครับ มันไม่แตกออกมาตัวเดียวอย่างนั้นหรอก เว้นเสียแต่ว่าฟากหนึ่งอ่ะมันเป็นฟีนอล ถ้าฟากหนึ่งเป็นฟีนอลนะ ยังไงก็ไม่สามารถแตกตรงนี้ได้ no ไม่สามารถแตกระหว่าง O กับ C ที่เป็น sp2 ได้เลยทำไม่ได้นะครับ ตัวนี้ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นยังไงถ้าเป็นฟีนอลยังไงก็ต้องไปแตกพันธะอีกด้านหนึ่งเสมอเลย เพราะว่าวงนี้เป็นวงอะโรมาติกนะครับ bond นั้นมันจะไม่ขาดออกจากกัน
อาจารย์ครับ อย่างนั้นผมบอกว่าถ้าเป็น NH2 NH